สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยังอยู่กับแคร์ในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับ ผู้กำกับก๊อฟธันวาริน เป็นที่รู้จักจากข่าวการต่อสู้เพื่อให้ภาพยนตร์ Insect in the Backyard ของเขาได้ฉายในประเทศไทย และล่าสุดครับเขาได้รับโอกาสมาเป็นผู้กำกับละครเป็นครั้งแรก ในละครเรื่องมารกามเทพ ละครของเขาจะสะท้อนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ และด้านมืดของสังคมอีกหรือไม่ วันนี้ครับพี่อุ้มกระจรกิจจะพาเราไปนอกรอบกับผู้กำกับก๊อฟธันวารินกันครับ
กอล์ฟธันวาริน ผู้กำกับภาพยนตร์และนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ที่เคยฝากผลงานภาพยนตร์มาแล้ว เช่น Insects in the Backyard ที่ได้ฉายไกลถึงต่างประเทศ แต่กลับถูกห้ามฉายในเมืองไทย และภาพยนตร์ It Gets Better ไม่ได้ขอให้มารัก ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 22 มากถึง 9 รางวัล และคว้ารางวัลไปครองถึง 3 รางวัล ล่าสุดกอล์ฟธันวาริน ได้หันมากำกับละครโทรทัศน์เรื่องแรก มารกามเทพ ที่ถือเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของผู้กำกับท่านนี้ค่ะ
เราก็เคยทำหนังมาตลอด พอมีคนหยิบยื่นโอกาสที่จะได้ทำละครเนี่ยเราก็เลยอยากลองดู ว่าเอ้ยเราจะสามารถทำได้หรือเปล่าเขาเรียกว่าท้าทายความสามารถนะฮะเขาบอกว่าเรื่องมารกามเทพเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เหมาะกับเราเราก็เอ๊ะเหมาะกับเราตรงไหนนะจริงรักหักสวาทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าที่เขาบอกว่าเหมาะกับเราเพราะว่ามันน่าจะเป็นละครที่ค่อนข้างเจาะลึกความเป็นมิติของมนุษย์อะกับเรื่องความรัก
ถ้าแกแย่งผัว ฉันเอาแกตาย
ลูกจัดการกับลูกสาวของมันให้มันเจ็บปวดอับอายยิ่งกว่าพลอย
ความน่าสนใจเนี่ยรู้สึกว่าพื้นฐานของความเป็นมนุษย์คือความรัก พอมีความรักแล้วเนี่ยมันก็จะตาบอดมีความรักบังตาทำให้ทำสิ่งที่ผิดเรารู้สึกว่ามิติความเป็นมนุษย์ตรงนั้นน่ะที่เราเห็นในละครเรื่องนี้แล้วเราก็ถนัด แล้วก็สนุกกับการที่เราจะขุดลงไปที่ character ตัวละครแต่ละตัวค่ะเราไม่ชอบเขาทำแบบนี้ก็แบบเหมือนเราไปเอาเปรียบเขาจากความที่เขาชอบเรา
มันไม่จบแค่นี้หรอก
เศร้าเสียใจโกรธแล้วเดินออกอยากให้เปิดหน้าแบบเมื่อกี้เปิดหน้า
คือนัทชอบทำงานกับพี่ก๊อฟตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยพี่ก๊อฟเป็นคนเปิดใจแล้วก็ให้เราถ่ายทอดออกมาเป็นแบบเราอะที่เราจะเสนอออกไปใช่ไหมคะแล้วก็เสริมเราเข้าไปจะไม่บอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือจะบอกในจุดที่เรามีช่องโหว่ตรงไหนเขาก็จะเติมให้เรา
เสียใจตรงนี้เราค่อยตอบ ติดใจไหมก็ชอบนะฮะเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็พอเรามาทำปั๊บเราก็อยากจะให้มันแตกต่างมันไม่น่าจะเหมือนที่เคยมีเคยเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนผสมนะครับของความเป็นตัวเรามีธรรมชาติในการเล่าเรื่องในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละครมารกามเทพถึงแม้จะเป็นงานใหม่ศาสตร์ใหม่สำหรับกอล์ฟธันวารินแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นผลงานการกำกับของกอล์ฟธันวารินแล้วจะต้องมีมุมมองในการนำเสนอเรื่องราวความรักที่แปลกใหม่ในแบบฉบับของเขามาช่วยเพิ่มความสนุกและความเข้มข้นอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมผลงานการกำกับละครโทรทัศน์ครั้งแรกของก๊อฟธันวารินในละครเรื่องมารกามเทพซึ่งพรุ่งนี้จะเสนอเป็นตอนแรกครับเวลา 20:10 น.ข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บทางททบ 5 ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ